อายมากไหมแม่ถ้าอายมากอ่ะทำไมไม่เอาลูก3-4 คนอ่ะทำไมต้องมีผมแค่คนเดียวด้วยผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องโยนความกดดันให้ผมคนเดียวอ่ะผมไม่อยู่แม่งแล้วบ้านหลังเนี้ย
นี่แกจะไปไหนน่ะ
ความเป็นครูของคุณน่ะทิ้งไว้ที่โรงเรียน อยู่ที่บ้านคุณคือแม่ของลูก ไม่ได้เป็นครู
เอาแม่ทำไมเข้ามาไม่เคาะประตูก่อนล่ะ
ทำการบ้านเสร็จหรือยังน่ะ
ทำเสร็จแล้วครับแม่เสร็จตั้งแต่อยู่โรงเรียนแล้วครับ
ถ้าว่างทำไมไม่อ่านหนังสือมัวแต่เล่นกีตาร์อยู่นั่นแหละ
โหแม่เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนก็ให้ผ่อนคลายบ้างเถอะ
ปีนี้ก็ม.3 แล้วนะถ้าปีหน้าสอบเข้าโรงเรียนที่แม่อยากให้เข้าไม่ได้แล้วน่าดู
แม่ปีหน้าผมขอเรียนต่อสายดนตรีได้ไหม
ไม่ได้ ลูกต้องเรียนสายสามัญแล้วก็เป็นครูเหมือนแม่หรือไม่ก็สอบเข้าโรงเรียนนายร้อยแล้วก็เป็นทหารเหมือนพ่อ
โหแม่คนเรามันไม่เหมือนกันนะ ลูกครูก็ไม่จำเป็นต้องเป็นครูก็ได้นี่ลูกทหารก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทหารนะ
ก็แม่อยากให้เป็นน่ะอนาคตลูกแม่วางไว้หมดแล้ว
ทำไมแม่ไม่เอาเวลาว่างไปสอนลูกศิษย์แม่ทำไมต้องเอามาบังคับผมด้วยอ่ะผมไม่เข้าใจ
นี่กล้าย้อนแม่เหรอ
เป็นไรกันอีกแม่ลูกคู่เนี้ย
ก็แม่อะพ่อบังคับให้ผมอ่านแต่หนังสือไม่ให้ผมผ่อนคลายบ้างเลย
เพื่ออนาคตตัวเองไหมผ่อนคลายมีหน้าที่การงานค่อยทำก็ได้ไหม
ผมว่าคุณให้ลูกมีเวลาบ้างก็ได้ ความเป็นครูของคุณให้มันจบที่โรงเรียนเถอะ มาที่บ้านให้มันมีความเป็นแม่เป็นเมียบ้าง
ให้ท้ายกันเข้าไปนะลูกไม่มีที่เรียนละน่าดู
เรียนกศนไงสบายดี
เก็บกีตาร์แล้วไปอ่านหนังสือซะถ้าเทอมนี้เกรดไม่ถึง 3.5 นะแม่จะไม่ให้เอารถไปโรงเรียนเลยรู้ไหมแม่อาย ลูกครูคนอื่นเขาตั้งใจเรียนหนังสืออ่ะ และนี่อะไรวันๆเล่นแต่กีตาร์เนี่ย
ทำไมไม่เหมือนไอ้คอปเตอร์วะมันก็เป็นลูกครูนี่ วันๆเห็นเตะแต่บอลไม่เห็นทำอะไรเลย คอปเตอร์ แม่มึงบังคับให้เป็นครูหรือเปล่าวะ
ไม่นะ แม่ก็บอกว่าอยากเป็นอะไรก็เป็นยกเว้นโจรนะ
กูไม่เข้าใจเลยว่ะมึงลองคิดดูนะ ถ้าครูทุกคนบังคับให้ลูกตัวเองเป็นครูอะ แล้วจะมีอาชีพอื่นเยอะแยะทำไมวะ ในโลกนี้มีอาชีพเยอะแยะจะตาย
ที่เขาบอกนะเขาอยากให้มึงเป็น ที่พูดมาเขาเป็นห่วงทั้งนั้นแหละ
เออคอปเตอร์ คือว่ากูยังไม่อยากกลับเลยว่ะ มีที่จะชวนให้กูไปต่อไหมวะมึง
พอดีว่าวันเนี้ยต้องกลับไปกินข้าวกับครอบครัวที่บ้านน่ะ เอาหน้าเนาะกลับก่อนนะถ้างั้น
โอเค
ไปก่อนนะเจอกันโลก
โอเคไว้เจอกันเพื่อน
โหลคุณ
ฮัลโหลคุณคะ ฉันโทรหาลูกลูกไม่รับโทรศัพท์เลยอะยังไงฝากคุณรับลูกกลับบ้านด้วยนะ
อ่าโอเคคุณได้
ว่าไงพ่อ
ไอเสือ ได้ข่าวว่าแม่โทรหาไม่รับสายแม่แล้วเนี่ย
โอ้พ่อผมเบื่อเบื่อ เมียโทรมาเร่งให้แต่กลับบ้านอ่ะกลับไปก็บังคับให้ผมอ่านแต่หนังสือผมก็อยากมีเวลาว่างเป็นส่วนตัวของผมเองอ่ะ
อ่าแล้วตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ริมคลองครับพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปรับ ไงไอ้เสือ อ่ะคนละป๋อง
พ่อ ตอนพ่อไปสอบทหารพ่อคิดยังไงอ่ะ
ก็ตอบไปงั้นแหละไม่ได้คิดอะไรหรอกไม่คิดว่าจะติด พ่ออยากเป็นนักดนตรีด้วยซ้ำ
เอ้าแล้วทำไมพ่อไม่เป็นนักดนตรีล่ะ
ก็เมื่อก่อนอ่ะอาชีพนักดนตรียังไม่เป็นที่ยอมรับ ปู่กับย่าเขาก็หาว่าเต้นกินรำกินเขาเลยอยากให้เป็นราชการอ่ะจะได้มั่นคงในอาชีพ
แต่สมัยนี้เขาก็ยอมรับกันหมดแล้วนะพ่อแต่ผมไม่เข้าใจแม่จริงๆเลยทำไมต้องบังคับให้ผมเป็นแต่ครูแต่ครูอ่ะ
เออเราก็ต้องเข้าใจแม่เขาด้วย เรากับแม่อยู่กันคนละสมัย แม่เขาเลยติดค่านิยมเดิมๆมาก็ต้องเป็นราชการถึงจะมั่นคงอ่ะ เอาหน่าค่อยๆคุยกัน ไปกลับบ้านดีกว่า คุณ นี่คุณจะบังคับลูกเกินไปแล้วนะ
ถ้าไม่บังคับตั้งแต่ตอนนี้อ่ะคุณจะให้ลูกอ่านหนังสือสัปดาห์เดียวก่อนสอบนะเหรอไม่คิดบ้างเหรอว่าถ้าลูกเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้อนาคตจะเป็นยังไง
แต่ลูกเพิ่ง14เองจะรีบบังคับมันอะไรนักหนาหรอก
แต่นี่มันลูกฉันนะ และฉันก็เป็นครูด้วย ลูกเรียนไม่ดีสอบเข้าโรงเรียนดังๆไม่ได้แล้วฉันเอาหน้าที่ไหนไปสู้เพื่อนครูคนอื่นเขาอ่ะ ฉันอาย ลูกคนอื่นตั้งใจเรียนอ่ะเก่งๆกันทั้งนั้นน่ะฉันอายคุณเข้าใจไหม
อายมากไหมแม่ถ้าอายมากอ่ะทำไมไม่เอาลูก3-4 คนอ่ะทำไมต้องมีผมแค่คนเดียวด้วยผมไม่เข้าใจอ่ะทำไมต้องโยนความกดดันให้ผมคนเดียวอ่ะผมไม่อยู่แม่งแล้วบ้านหลังเนี้ย
นี่แกจะไปไหนน่ะ
ปล่อยไปก่อนวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แหละ
เข้าข้างถือหางเข้าไปนะพวกคุณน่ะ
นี่คุณเป็นครูยังไงเนี่ยขนาดจิตวิทยาวัยรุ่นคุณยังไม่มีเลย แล้วผมบอกกี่ครั้งแล้ว ความเป็นครูของคุณน่ะทิ้งไว้ที่โรงเรียน อยู่ที่บ้านคุณคือแม่ของลูก ไม่ได้เป็นครู
เออไอเตอร์
หึ
แม่มึงเคยบังคับให้อ่านหนังสือไหมวะ
ไม่อะ
เอ้าแม่มึงก็เป็นครูไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ว่าครูไม่ใช่แม่กูนี่และอีกอย่างหนึ่งบางทีแกกลับมาบ้านกูยังไม่คิดเลยว่าแกเป็นครู
เฮ้ยไม่เหมือนแม่กูเลยว่ะมึง เอ้าไอเตอร์
หึ
มึงเล่นกีตาร์ได้เหรอวะ
ไม่หรอก
เอ้าแล้วทำไมมึงมีกีตาร์
แม่กูซื้อให้ช่วงวันเกิดนะแม่บอกว่าเผื่อกูชอบ
งั้นกูขอเล่นหน่อยนะมึง
เอาดิ
กลัวเธอรำคาญในตอนที่ ฉันนั้นจะโทร
เป็นอะไรมาหนุ่มน้อย ทะเลาะกับครอบครัวมาเหรอคะ
อย่าว่าครอบครัวครับทะเลาะแค่กับแม่
นี่ผ้าเช็ดตัวแปรงสีฟัน ส่วนเสื้อผ้าใช้ของคอปเตอร์ได้เลยนะ
ครับ เอิม แม่นุชครับแม่นุชเป็นครูไหมครับ
เป็นสิจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่า
เอ้าแล้วทำไมไม่บังคับไอ้คอปเตอร์อ่านหนังสือบ้างล่ะครับ
แม่จะบอกอะไรให้นะ การที่เราเป็นครูอะ ไม่จำเป็นว่าลูกเราต้องเป็นครูด้วยก็ได้นะ เราปลูกถั่วงอกอะเรายังได้ถั่วเขียวเลย อย่าคิดมาก แม่ไปแล้วนะ อ่ะ ตามสบายหนุ่มๆนี่ผ้าเช็ดตัว
ครับขอบคุณครับ
แปรงสีฟัน โน่ ลองไปคุยกับแม่ดูนะ
ครับผม แม่ แม่ แม่
นี่แกหายไปไหนมา เป็นนักเรียนดีๆไม่ชอบใช่ไหม ชอบเป็นเด็กมีปัญหามากใช่ไหม
เอาละเอาละ เอาไอ้เสือมานั่งนี่มา เมื่อคืนไปไหนมาวัยรุ่น
นอนบ้านคอปเตอร์มาครับ
อืม
ไปนอนบ้านคนอื่นรบกวนบ้านคนอื่น บ้านตัวเองไม่มีนอนหรือไง
ก็เพราะว่าบ้านนี้มีแต่ครูไงไม่มีแม่ ผมก็เลยไปนอนบ้านคนอื่น ผมเห็นว่าบ้านไอ้คอปเตอร์ก็เป็นครูเหมือนกัน ไม่เห็นเป็นเหมือนแม่เลย
ถ้ามันดีก็ไปอยู่กับมันสิ ไปเลย
อ่า
หนึ่ง ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เอาเชิญเชิญคุณนุช
คือเมื่อคืนน่ะ โน่ไปปรึกษาฉันหมดแล้วทุกเรื่อง ฉันอยากให้เธออะลองคิดดูดีๆ คิดแบบครูสมัยใหม่ คิดแบบแม่สมัยใหม่ คือสมัยเนี้ยมันเป็นทั้งครูทั้งนักดนตรีได้ ทำไมไม่ลองคิดให้ลูกไปเรียนที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ดูล่ะ มันมีตั้งหลายสาขานะ ทั้งเอกดนตรีสากล ทั้งพื้นบ้าน เรียนจบม.6 มาต่อหลักสูตรครูได้เลย ได้ใบปริญญาเหมือนกัน ดูอย่างคอปเตอร์สิ ฉันอยากให้คอปเตอร์เล่นดนตรีเป็นจะตาย แต่คอปเตอร์ไม่สนใจเลย ซื้อทั้งกีตาร์ให้ จ้างทั้งคุณครูมาสอน คอปเตอร์ไม่อยากเป็นนักดนตรี คอปเตอร์อยากเป็นนักแคสเกม แต่ฉันก็ไม่เคยห้ามลูกนะ คือสมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นข้าราชการก็ได้
แล้วลูกอยากเป็นแบบนั้นไหมล่ะ
ถ้ามันเป็นครูให้แม่ได้ แล้วถ้าผมจะเล่นดนตรีอ่ะผมก็โอเค
งั้นแม่ขอโทษนะที่แม่ไม่เคยเข้าใจอะไรลูกเลยอะ
ครับแม่ไม่เป็นไรครับ
ต้องขอบคุณเธอด้วยนะนุชที่ช่วยปรับความเข้าใจแล้วก็ช่วยสอนช่วยดูแลเจ้าโน่ให้ด้วยอะ
เราอะเป็นครูเหมือนกัน ฉันก็เข้าใจความเป็นครูนะ แต่ฉันอะก็ไม่เคยลืมความเป็นแม่เลย ฉันก็อยากให้หนึ่งอะเข้าใจวัยรุ่นบ้าง ก็เท่านั้นเองอะ
ยังไงก็ขอบคุณอีกครั้งนะ งั้นยังไงวันนี้เดี๋ยวเรามาทานข้าวด้วยกันนะ เดี๋ยววันนี้เรามีนักดนตรีมาเล่นดนตรีให้ฟังด้วย
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมจัดคอนเสิร์ตเลย
เธอไม่เร็วไป อีกสักพักอยากจะรักอยากจะรู้จักเธอให้ดีกว่านี้ อยากจะมอบให้เธอสิ่งดีๆแบบที่มีลม หาย